บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สิ่งลามกอนาจารคือครึ่งหนึ่งของความชั่วที่เราต้องออกห่าง ผมไปได้บทเรียนจากอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงอิทธิพลของการละหมาดที่จะยับยั้งสิ่งลามกอนาจารและก็ความชั่ว ทั้งที่ตัวสิ่งลามกมันก็คือความชั่วในรูปแบบหนึ่ง แต่เนื่องจากชีวิตของเราจะไปเกลือกกลั้วกับสิ่งที่มันจะเรื่องของทางเพศเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลอฮุอาลัมจึงกำชับหรือบอกว่าตัวการละหมาดเนี่ยมันจะไปยับยั้งสิ่งลามกอนาจารเป็นการเฉพาะเป็นหนึ่งในหมวดของความชั่วเฉพาะเลยอย่างที่อัลลอฮฺได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้จริงการละหมาดจะยับยั้งอัลฟะฮชาสิ่งลามกอนาจารเกี่ยวกับเรื่องเพศ วัลมุนกัรและจะยับยั้งความชั่วต่างๆความชั่วต่างๆก็คือเช่นการลักขโมยการพูดโกหกการทำร้ายคนอื่นการติฉินนินทาว่าร้ายความชั่วต่างๆทั้งหลายแต่พี่น้องดูว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแยกหมวดเป็นการเฉพาะสำหรับสิ่งลามกอนาจารอัลฟะฮชาย่อมบ่งบอกถึงสิ่งนี้เนี่ยชีวิตของเรามีโอกาสที่จะเกลือกกลั้ว และเข้าไปสัมผัสกับมันเนี่ยมากกว่าสิ่งอื่นๆแล้วก็เป็นความจริงถ้าเราดูในยุคสมัยปัจจุบันนี้ที่มีโซเชียลมีเดียนะฮะออนไลน์หรือออฟไลน์โอกาสที่เราจะเข้าไปสู่ ไปพบเจอกับสิ่งลามกอนาจารมันเยอะมากๆโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชายพูดถึงผู้ชายนะโอกาสที่จะเข้าไปดูเห็นภาพผู้หญิงที่ไม่ได้คลุมฮิญาบหรือบางทีโป๊เปลือยเลยมันแทบที่จะออกห่างเนี่ยค่อนข้างยากมากๆใช่ไหมครับหรือบางทีก็เข้าไปสิ่งที่มันเป็น ลามกอนาจารเลยนะครับบางทีก็เป็นคำพูดที่สองแง่สองง่ามหรือไม่ใช่สองแง่สองง่ามเนี่ยเป็นคำหยาบคายเป็นสิ่งลามกอนาจารเลยดังนั้นเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องออกห่างแล้วใช้เกราะป้องกันก็คือตัวการละหมาดที่จะยับยั้งความชั่วชนิดที่เป็นสิ่งลามกอนาจารเหล่านี้นั้นสำหรับผู้ชายเองเนี่ยก็ต้องตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพยายามลดสายตาของเราลงต่ำและพยายามที่จะรักษาคำพูดของเราอย่าไปพูดบางทีแชทกับทางผู้หญิงไม่ใช่เป็นมะฮรอมบ้างอ้างเป็นเรื่องของศาสนาบ้างหรือบางทีก็โทรศัพท์คุยทาง LINE ทาง Facebook ทาง TikTok เราไปเห็นสิ่งที่มันไม่ดีงามต่างๆนี่เป็นสิ่งที่เราต้องออกห่างดูสังเกตที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกพอพูดถึงซีนานะวะลาตะกรบุซซีนาอย่าเข้าใกล้การทำซีนาเราไม่ได้บอกว่าห้ามทำซีนาแต่อย่าเข้าใกล้เข้าใกล้ก็คือคุตวะชัยฏอนก้าวแรกคือการมองถ้าเรามองแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติก็จะนำไปสู่การพูดคุย ใช่ไหมฮะการจีบการขอเบอร์หรือว่าขอไลน์ขออะไรต่างๆซึ่งเป็นความชั่วในหมวดของฟะฮชะหรือซินาทั้งสิ้นที่ท่านนบีถือว่าตาเนี่ยซินามือก็ซินาหรือว่าอวัยวะอื่นๆมันก็ซินาเช่นเดียวกันดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผู้ชายจำเป็นต้องออกห่างสิ่งลามกอนาจารเหล่านี้ส่วนผู้หญิงล่ะผู้หญิงอาจจะไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามที่เธอจะไปเห็นอะไรนะครับผู้หญิงด้วยกัน ใช่ไหมฮะ แต่ผู้หญิงจะมีสิ่งที่ต้องระวังคือการแต่งกายของเธอเอง หรือการรักษาความเป็นสุภาพสตรี หรือความเป็นมุสลิมะห์ ไม่ใช่ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นง่ายๆ หรือว่าไปหยอกล้อพูดคุยพูดเล่น หรือบางทีก็แต่งกายอวดโฉม ให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นถึงความสวยงามของเธอ ถึงสิ่งที่เธอได้ใส่เป็นเครื่องประดับอะไรต่างๆ เป็นสิ่งที่มุสลิมะห์ทั้งออฟไลน์และออนไลน์จำเป็นต้องพยายามออกห่างไกลจากเรื่องเหล่านี้ และมันเป็นต้นกำเนิดของความชั่วต่างๆ เป็นการทำลายสถาบันครอบครัว คบชู้สู่ชายเอ่ย หรือว่าการที่มีมือที่สามอะไรต่างๆ เหล่านี้เอ่ย นี่ก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดเจาะจงเป็นการเฉพาะ إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر การละหมาดจะห้ามปรามสิ่งลามกอนาจารเหล่านี้ ทั้งในหมวดของผู้ชายเอง และในหมวดของผู้หญิง ผู้ชายจะเป็นฝ่ายที่เข้าไป ผู้หญิงเป็นฝ่ายที่แสดงออกมา แล้วก็อัลมุนกัร ความผิดต่างๆ นี่คือตัวการละหมาดที่ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ละหมาดของเรามีคุณภาพเพื่อจะได้ปกป้องเราและครอบครัวให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ แม้แต่ในหลักการอิสลาม ในเรื่องของคนในครอบครัวนะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า مروا أولادكم بالصلاة ดูนะ จงกำชับครอบครัวลูกๆ เนี่ยให้ละหมาดเมื่ออายุ 7 ขวบ และจงตีเนื่องจากการทิ้งละหมาดเมื่ออายุ 10 ขวบ นบีไม่ได้บอกแค่นี้นะ وفرقوا بينهم في المضاجع และจงแยกที่นอนระหว่างลูกสาวลูกชาย หรือแม้แต่ลูกเนี่ยจะเป็นลูกสาวลูกชายก็ตามเมื่ออายุ 10 ขวบ แยกที่นอนจากพ่อแม่ ถามว่าทำไมอ่ะ ก็ป้องกันสิ่งที่ไม่ดีงามจะเกิดขึ้นระหว่างเพศชายและเพศหญิง แม้แต่คนในครอบครัว ศาสนายังกำชับให้เอาใจใส่ในเรื่องนี้ เพราะในสังคมปัจจุบันมันมีอะไรต่างๆ มากมายที่มันจะเกิดขึ้นไม่ดีงามกับตัวเราเองและครอบครัวนะ ขออัลลอฮ์ได้ปกป้องเราให้พ้นจากความชั่วร้ายดังกล่าว โดยใช้หลักแกนกลางของเราคือการละหมาด ใครสนใจเพิ่มเติม ผมทำหนังสือคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญ มีราคารวมส่งเนี่ย 740 บาทนะ ถูกมากๆ ทำเป็นสี่สีทั้งเล่มเลย แล้วก็ละหมาดนี่คือตัวสำคัญ ตัวอิบาดะห์สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยืนยันแล้ว ตัวการละหมาดแบบมีคุณภาพจะช่วยปกป้องเราและครอบครัวให้พ้นจากความชั่วร้ายต่างๆ โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นลามกอนาจารทั้งหลายครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจมา มีจำนวนจำกัดครับ